ปิ่งปลาการไม่เคยลืม ว่าปากหนามโพ คือชุมทางชีวิต ที่ยากแก่การเข้าใจ ชีวิตที่แขวนหวายบนปลายดาบและปลายกระบอกปืนในอดีต สอนให้เขาต้องระวังตัวทุกฝีก้าว เพราะตระหนักว่า ชีวิตที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกทิศ ล้วนเป็นชีวิตที่แตกต่างกัน ทั้งระดับฐานะสภาพของจิตใจ และเสี่ยงโชค ถูกแล้ว อ้อมใจ เป็นผู้หญิง ที่ครั้งหนึ่ง เคยอยู่ในความสนใจของเขาอย่างมากมาย ขนาดเขาหมายตาไว้ว่า ถ้าเขาจะเลือกผู้หญิงคนหนึ่งคนใดเป็นเมีย อ้อมใจนี่แหละ เป็นผู้หญิงที่เขาจะสละความเป็นโสดให้ อย่างเต็มอกเต็มใจ แต่บัดนี้ เขาไม่แน่ใจเสียแล้ว อ้อมใจ เก่งเกินกว่าที่เขาคาดคิด ความเปลี่ยนแปลงของหล่อนหลายสิ่งหลายประการ ทำให้เขาตั้งข้อสังเกตว่า หล่อนมิได้มาอย่างมิตรเสียแล้ว มันเรื่องอะไรที่หล่อนกล้าหาญชาญชัย ขนาดเชิญชวนผู้ชายที่หล่อนทราบดีว่ากำลังกลัดมัน ให้ยกขโยงเข้าไปอยู่ในห้อง แถมมีเหล้ายาปลาปิ้งเลี้ยงดูเสียอีกด้วย มันเป็นการท้าทายกันชัดๆว่าหล่อนเชิญชวนให้ลิ้มลอง ระหว่าง4 ต่อ 2อย่างไม่คาดคิด พอไอ้อ้วนหมุนล่างจะกลับออกไป เมื่อตั้งสุราพร้อมโซดาไว้บนโต๊ะเรียบร้อย ยมยางแดงก็สะกิดบาย ออกคำสั่ง ไปไขห้องเบอร์10ตามคำสั่งเดิมโว้ยไอ้อ้วน ทำไมล่ะ ก็คุณอ้อมใจบอกว่าให้พวกเรารวมกันพักที่นี่ กูบอกว่าไปเปิดก็ต้องเปิด ทุกห้องถูกจองหมดแล้ว นักทัศนาจรจากกรุงเทพจะมาถึงที่นี่หลังเที่ยงคืนเล็กน้อย ถ้าเปิดห้องให้พวกคุณพัก ห้องก็ไม่พอ พักมันที่นี่แหละ มีคุณผู้หญิงพักร่วมห้อง จะได้ชื่นมื่น หมัดของยมยางแดง กระแทกเข้าตรงปากครึ่งจมูกของไอ้อ้วนอย่างรวดเร็ว และถนัดถนี ล่างอ้วนตุตะเศษซัดๆแล้วสุดหวบ ก้นกระแทกผืนกลางห้องดังสนั่น เลือดสดๆทะลักออกมาทางปากและจมูก ตายแล้ว ถังอ้อมใจและอาองค์ หลองยางตนก ดวงตาเบิกโพลง จ้องที่ล่างไอ้อ้วนที่สะบัดหัวเล่าเล่าไล่ความมึนงง ยัง ไม่ตายหรอก หมัดเดียวเท่านั้นไม่ถึงตาย แต่ฟันบนคงโยกหลายซี่ เป็นกำนันแก่การบริการที่เร็วที่สุดของวิมานสวรรค์ ที่ชายเล่เหมือนวิมานนรก ยมพูดเหมือนคำราม ดวงตาสีเหล็กของเขาทะมึงทึง แกทำลายร่างกาย อาองแผดเสียง อย่า อย่าทำสะแอง เดี๋ยวจะเคราะห์หลายอีกลาย ยม แกทำไม่ถูกนะ ปิงกลากเข้าขวางกลาง เมื่อเห็นยมกลากเข้าขยุ่มคอเสื้อไอ้อ้วนขึ้นมาตะบันหน้าอีก เฉยโบ้ยปิง เชิญมึงเป็นคนดีไปคนเดียวเถอะ ส่วนกูไม่ขอดีต่อไปแล้ว กูจะปล่อยให้มันเล่นเหลี่ยมต่อไปอีกไม่ได้ ไกลเล่นเหลี่ยมอะไรกูไม่รู้เรื่อง ไอ้อ้วนเถียง ขณะฉายมือยันผืนลุกขึ้นยืนเต็มตัว อยู่ดีๆบัดมึงผ่าเปลี้ยงเข้าให้ แล้วยังจะกำแหงอีก อย่างนี้อันธพาลนี่บา ใช่แล้ว เกเรสิ้นดี คุณปิงต้องจัดการนะ ไม่งั้นความพยายามที่จะญาติดีกันอาจล้มเหลวเพราะนายยมนี่แหละ อาองค์ ชี้หมายชี้มือออกท่าทาง เราหรือ อุตส่าห์มาช่วยเหลือ หมายใจจะสนุกด้วยสักคืน กินเหล้าแล้วก็เล่นไพ่ ยังไงเสียไอ้ที่เคยกินแหนงแคลงใจ คงจะเข้าใจกันได้ ไม่นึกว่าจะเจออันธพาลปัญญาอ่อน ดูช่างวอนกันเจง ไม่คิดว่าเป็นผู้หญิงนิดเดียวตบความเดี๋ยวนี้แหละ ยมขึงตาจ้อง แล้วหันไปไล่เบี้ยกับไอ้อ้วน มึงไปไขห้องตามกูสั่งเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องหรอกหน้ายม เมื่อคุณอ้อมใจแกจะเลี้ยง ก็อย่าขัดใจแกเลย วังเอ่ยขัดขึ้นประนีประนอม นั่นสิ คุณอาองค์ก็อยากจะให้เราสามัคคีกันไหม ไอ้ที่แล้วก็ให้มันแล้วไป เรามาว่ากันใหม่ ถึงยังไงเราก็ต้องอยู่เมืองนี้ นครสวรรค์ไม่ใหญ่โตอะไรนัก มันแคบออกจะตายไป ดีกันไหวไม่เสียหายอะไร น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัธยาศัยยังฉายได้อยู่ นั่นพูดเป็นกลางช่วยอีกแรงหนึ่ง ปิง ตรงเข้าโอบไหล่เพื่อนเกลอ ซึ่งยืนเครียดขุม และพูดว่า อย่าคิดอะไรมากเลยยม เรามันเคยกินข้าวล่างเดียวกันอย่างคุณอาองค์ว่า เราควรจะหันหน้าเข้าหากัน หันไปทางอาองค์ก็อ้อมใจ แล้วพูดว่า ยมเขาเป็นคนคิดมากและรอบคอบเสมอ อย่าถือเลยครับ อ้วนไปยกกับข้าวกับปลามา อาบน้ำอาบท่าแล้วจะได้ฉลองกัน โต้รุ่งนะครับคุณอ้อมใจ หรือคุณอาองค์ว่าไง ว่าอะไรว่าตามกันสิขา อาองยิ้มพลาย ไอ้อ้วนมองขอนยมยางแดงหลายวง แต่เมื่อยมเหลือบมาพบ ประกายตาดุยังลุกเบา ไอ้อ้วนก็รีบนำตัวเองออกจากห้องไปในลักษณะเกือบตาลีตาลาน บรรยากาศอันเครียด และอุหลอน ค่อยคลี่คลายไปสู่ความแจ่มใส เมื่อทุกคนได้ชำระร่างกายให้สะอาดหมดจด อ้อมใจดูสดใสเป็นพิเศษ ในชุดสีฉูดฉาด เผยให้เห็นความสาวและความสวยผุดผาดบาดใจ ทั่วสรรพางกายของหล่อน เหมือนฉโลมรูปด้วยเฉือใบไฟ ตั้งแต่น่องเลี้ยวกลมกลึง ขึ้นไปถึงสะโพกผาย เอวคอด อกพุ่งแทบทะลุออกนอกผ้า ข้างมน ปากสีกุหลาบรูปกระจับ แก้มเป็นพวง และยิ้มที่แสนจะบาดใจ ไม่ผิดอาองค์ผู้เป็นพี่สาว สหายชาวเกลอ ซึ่งใครๆเรียกกันว่าไอ้พวกสี่แคว ยกเว้นยมยางแดงผู้เดียว ดูกระปี้กระเป๋า สายตาไม่คลาดไปจากเรือนร่างของสองสาวพี่น้อง ซึ่งกลายเป็นคนขี้เล่นอย่างประหลาด ในสายตาแต่ละคู่ แน่ละ ได้แสดงออกเกือบโจ่งแจ้งถึงความนิยมชมชื่น ความปรารถนาอันเร้นลับ ความเปล่าเปลี่ยวและกลัดมัน ได้ปะทุออกมาทางสีหน้าและดวงตาแวววาว ซึ่งแดงกำด้วยฤทธิ์สุราบาน ที่กรอกเข้าปาก แก้วแหลวแก้วเหล้า อ้อมใจ นั่งเข่าชิดกันกับปิงปลาการ หล่อนทำตัวเหมือนกระแสนจะพิศวาสในชายหนุ่มไม่เปลี่ยนแปลง ไม่สนใจก็แขนเสื้อหลวมๆ ที่หลุดเลื่อนจากไหล เสื้อคอกว้าง เผยเห็นก้อนเหนือเต่งตึงเบ่งบาน ยามหัวเลาะไหวตัวราวกับมีชีวิต คุณปิงทานเหล้าเหมือนไม่อยากจิบๆอย่างเสียไม่ได้ อ้อมใจ ชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ ยิ้มเห็นฟันซี่เล็กๆขาวราวกับมุก เรียงรายอย่างมีระเบียบ กลิ่นนั้นหอมกับกลิ่นเหล้าบางๆละเหยปะทะจมูก ยั่วอารมณ์จนปิงต้องกลั้นหายใจ ค่อยๆดื่มสิครับ เร่งนักเดี๋ยวจะคว่ำ อ้อมใจอยากเห็นคุณปิงเมาค่ะ คงน่ารัก ดวงตาหวานเหยิม มองศพถาไทย และยิ้มยั่ว คนเมาจะน่ารักตรงไหน น่ารักสิขา เพราะสุราทำให้เกิดอารมณ์คลึกครื้นและกล้า อ้อมใจอยากเห็นคุณปิงยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริง ไม่วางท่าเครียด ยมยางแดง เทเหล้าลงแก้ว ยกขึ้นส่องดู แล้วผสมโซดาช้าๆดูช่างมีพิธีรีตรองอย่างน่ารำคาญ เขาตั้งหน้าตั้งตาดื่ม ไม่พูดไม่จา เขาเป็นนักดื่มประเภทคอทองแดง แต่การไปรับกรรมอยู่ในแดนตาราง ว่างเว้นจากการดื่มนานๆ ทำให้เขาเมา กิริยาเหมือนคนง่วงนอนจัด ตาปลือและคอตก อ้อมใจผสมให้ผมสิครับ เป่งดึงมืออ้อมใจไปกุมไหว กล่าวขึ้น ราวกับว่าที่นั้น มีหล่อนกับเขาเพียงสองคน ดูสิ ว่าผมจะจิบๆอย่างบ้าไหม เอาให้เต็มแก้วเลยแต่อย่าให้แก่นักบาดคอ หญิงสาวหัวเราะคิก ผสมเหล้ากับโซดาอย่างชำนิชำนาญ เอียงตัวยื่นให้ชายหนุ่ม ล่างเอ็นเข้าชิดไหล ริมฝีปากเกือบกระทบแก้ม หล่อนจิบนิดหนึ่ง แล้วส่งให้เขา ลองสิคะ ฝีมืออ้อมยังใช้ได้หรือเปล่า กลิ่นกุหลาบอ่อนๆ เจือปนด้วยแอลกอฮอล์บางๆโชยเข้าจมูก เหลืออดเหลือทน มือหนึ่งโอบรอบเอวคอด ลัดเข้ามาชิดตัว มือหนึ่งถือแก้ว ยื่นจมูกประทับลงบนแก้มปลัง ก็ถูกหล่อนยกมือยันไหว ดื่มก่อนเถอะค่ะอย่าใจหลอน หัวเราะละลิกละลื่นยมยางแดงผสมเหล้าอีกแก้วหนึ่ง และดื่มมันอย่างอร็ดอร่อย ดื่มอย่างกระหาย นั่นซึ่งนั่งอยู่ข้างๆสะกิดเตือน ไอ้นั่นมึงอย่าห่วง คนอย่างกูไม่มีเมาหรอกเว้ย และอย่าห่วงว่ากูจะอาละวาด กูน่ะยิ่งเมายิ่งสุภาพ ยิ่งกินยิ่งหายโมโห ถ้าอ้วกมึงช่วยกูพยุงไปห้องน้ำหน่อยปะไร กูไม่เมาแต่เหน็บกินตีนลุกไม่ไหว อาองค์ ผู้นั่งกลางขนาบข้างด้วยน่านและบัง ชนิดอิงแอบ จนขาเกือบก่ายกัน สะกิดน่านปนหัวเราะ ช่วยแกหน่อย คุณยม เวลาเมานี่น่ารักจริงๆ ไปสิคะคุณน่าน พาคุณยมไปห้องน้ำ อย่างอิดออดด้วยนึกเสียดายการเสียดสีสัมผัส ไอ้ยม ไม่เข้าท่าเลยมึงนี่ แกยา ไอ้น่าน มึงจะแหยมดีกว่า กูดีก็ว่าดีมั่ง ไอ้ห่าจะเอาแต่กิน ไม่ขี้ไม่เข้าห้องน้ำกันมั่งหรือยังไง เอาอย่างกูสิ เห็นท่าไม่ได้การก็เข้าห้องน้ำ กลับออกมาสัตว์ได้อีก เอามึงช่วยเป็นหลักให้กูยึดหน่อย ท่าทางยักแย่ยักยันของเขา เรียกเสียงหัวเราะขึ้นเกลียวกราว อาองค์ก็อ้อมใจ หยีตาให้กันเป็นเชิงบอกว่าเรียบร้อยไปหนึ่งละ ผลห้องออกมา จนเข้าเขตห้องน้ำ ไอ้ยมยางแดง สลัดอาการกระปกกระเปี้ยทิ้ง หยัดยืนเต็มตัว ไม่ปรากฏวี่แววของความเมาอยู่เลย น่านตาลุก คิ้วขมวดย่นเข้าหากัน จ้องหน้าเพื่อนเกลอ มึงนึกว่ากูเมาหรือ ยมอมยิ้ม เอ๊ะ มึงไม่เมาหรอกหรือ พวกมึง มันก็วัวเห็นแก่หญ้าขี้ข้าเห็นแก่กิน ช่างไม่รู้อะไรกันเลย ดูหรือไว้ใจลูกเสือลูกจระเข้ มันจะกัดมึงยังไม่รู้อีก มึงพูดให้กูรู้เรื่องสักหน่อยสิเอาสั้นๆหน่อยอย่าเล่นไล่ยาว กูยิ่งมึนๆอยู่นะ นั่นเกือบจะหายเมา เมื่อเห็นท่าทางของเพื่อน ขึงขังจริงจัง มึงรู้หรือเปล่าว่าโรงแรมนี่นะถูกล้อมอยู่ตลอดเวลา แม่เสือนี่หมายมากินตับ ไม่ใช่มาดี เราจะต้องวางแผนสอนแผน สั้นๆหน่อยเอาแต่เนื้อหนามไม่ต้อง น่านเตือนสำ ยมกระซิบบอกว่า แผนกู หนามยอกต้องเอาหนามบง มึงไม่เห็นหรือแม่ยั่วอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงคราวมึงกับกูต้องเสียสละ ปล่อยให้ไอ้ปิงจัดการก็อ้อมใจ ไอ้บังจัดการกับอาองค์ มึงกับกูยอมอด แต่มึงคอยระวังปืนอาองค์ตอนไอ้บังกอด รีบยึดมาเสีย สำหรับอ้อมใจ กูจัดการเรียบร้อยแล้ว มึงคิดมากไปละมั้งจะบาปกรรมเปล่าๆเออน่า มึงจัดการตามกูบอกกันแล้วกัน มึงกับกูต้องทำเมาให้ถึงขนาด แล้วก็พอได้เวลากูจะจัดการดับไฟเอง มึงกับกูจะได้ไปเห็นอะไร อุทิศหมุงให้มันคนละหลัง ส่วนเรา มึงกับกู ล่อเล่ากันมืดๆ ไม่เข้าทีละมั้งยม มึงเชื่อกูเถอะนา กูจะหม่อมเหล้าแม่เสือทั้งสองนั่นเอง เกลือจิ้มเกลือโวย เข็มชิบหายเลย มึงคอยดูเข็มเข้าไส้ทีเดียวละ ยมหัวเราะ ดวงตาลุกโลดด้วยแววพยาบาท เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยใครจะทำไมกูอยากรู้ กูอยากดูหน้าไอ้พวกหมาป่าที่ลายหลอมโรงแรมนี่ จะเอาหน้าไปไว้ไหน ไอ้ปิงกับไอ้วังมันรู้แผนของมึงหรือเปล่า แผนพันนั้นไม่ต้องไปสอนไปสั่งมันหรอก พอเมาได้ที่แล้วก็ถูกยั่วแบบนั้น กูว่าพระอิฐพระปูนก็ทนไม่ได้ ไปเถอะ นานนัก เดี๋ยวทางโน้นจะเสียท่า กูกับมึงจะเน่าเอาง่ายๆ ถึงจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก้ำกึ่งกัน นั่นก็จำเป็นต้องทำตามแผน พยุงร่างยมยางแดงที่เมาเปลอะ เข้าไปในห้อง โดยตัวเองก็พลอยทำเขาอ่อนปวกเปียกไปด้วย แม่ กูตาลายไปหรือไงนะไอ้ปิ่งกับไอ้บังปากแดงเหมือนทาลิปสติก ยมกล่าวขึ้น เมื่องับประตูปิดลงกลอนตามระเบียบ เขายืนงอกแงก จ้องมองตาเล สองหนุ่มกับสองสาวหัวเราะคลืนเคลงเป็นกันเอง เฮ้ย คนเขารักกันมึงอย่าอิจฉา นั่น พลอยผสมลงด้วยไหวพริบอันฉับไว เขารักกันหรือ ยมโยกตัวไปข้างหน้า หยีตามอง แล้วสะบัดหน้าพลืด มึงพูดใหม่อีกทีสิไอ้น่าน ว่าใครรักใคร รักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมเทวดาอย่างกูไม่รู้เรื่องล่ะ ก็ท่านเทวดาเอาแต่ฟาดเหล้า แล้วก็บูแหลก จะไปรู้เรื่องอะไร นั่น ประคองเพื่อนเข้านั่งที่ ปากก็พูดเลื่อยเปื่อยต่อไปอีกว่า เขารักกันตั้งโกดปีมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เทวดาจะถูกส่งไปอบรมวิชาราชทัณฑ์ที่บางขวางมานี่ เขาก็รักกันอยู่ ไม่เห็นหรือ อุตส่าห์ตามมาเลี้ยงดู เกรงว่าจะอดอยากปากแห้ง โอ้ยไอ้นั่นกูจะเป็นลม มึงช่วยจับกูให้พิงเก้าอี้ให้ถนัดหน่อยสิ ยมทำท่าจะพลัดตกจากเก้าอี้ นั่น ทำท่าจับเพื่อนให้นั่งตัวตรง ยมทำคออ่อนคอพับ บ่นพึมพำ มึงไม่พูดกูก็ไม่รู้ไหมล่ะ บิดปลูกเลือนคล่ำคอ อาองค์ก็อ้อมใจหัวเราะคิก ใบหน้าของหล่อนซ่านด้วยสายเลือด แต่ดวงตาแวววาว เพิ่มความยั่วยวนเพิ่มขึ้น หล่อนมองสบตากันด้วยความหมายมั่น ว่าเป็นตอแล้ว ในเมื่อน่านเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เริ่มจะเมาแปะ พูดลิ้นพันกัน เพื่อฉลองความอกหักของผม ขอเชิญชนแก้วไหวทุกข์ให้ผมหน่อย ยม ลินเหล้าลงแก้วไปทั่วๆ คุณยมพูดอะไรเป็นลางอย่างนั้น อาองค์ถวง แต่ตา ไพล่มองสบตาหนองสาวเป็นเชิงบอกว่าจุดจบของสหายชาวเกลือสีแคว ใกล้เขามาแล้ว เห็นไหมเขาพูดเป็นลางออกมาเอง ผมพูดความรู้สึกจากใจจริง ปากพูด มือลินโซดาผสมผิดผิดถูกถูก แล้วหยิบยื่นให้ทุกคน เชิญ เกลี้ยงแก้วนะครับ ไม่งั้นผมโกรธ คำว่าโกรธ แฝงการขู่ไปในตัว จึงไม่มีใครจะขัดใจ เพราะเห็นฤทธิ์มาแล้ว ว่ายมยางแดง เวลาโมโหเดือดนั้น ทั้งน่าเกลียดและน่ากลัวแค่ไหน แก้วหนึ่งผ่านไป แก้วที่สอง สาม และสี่ก็ตามมา ด้วยบทบาทของยมและน่านสลับกัน ฤทธิ์สุรา ดูจะไล่เตลิดความละอายกระเจิงไป พร้อมกับการคลุกเคล้าคลอเคลียกระชั้นชิดนัวเนียดลิกละลื่นทั้งปิงและบัง กำเริบลัก ถึงขนาดเพราะการยั่วเหยา เสื้อที่เลื่อนตก เผยให้เห็นส่วนโขงนูน ริมฝีปากที่หย้อยเหยิม ดวงตาหลีปลือของสองหญิง ได้กระชากสติสัมปชัญญะให้ปิดปลิว ไฟสว่างนัก ดับดวงกลางนี่เถอะ เหลือไหวตรงระเบียงสลัวสลัวก็พอ ไอ้น่านมึงช่วยสงเคราะห์หน่อยเถอะ กูเอง กูพอจะลุกสะดวกหน่อย น่านเอ่ยขึ้น ทำโงเงเซสั่งลุกขึ้น ฉับพลันนั้น อ้อมใจ ก็กระชากปืนเข้าจออกปิงปลาการ คำรามใส่หน้า อย่าหวัง แกอย่าหวังว่าจะได้แอม อ้อมใจเล่นอะไรน่าเกลียด ปิงตาลุก ไม่เล่นละ วันนี้เป็นวันตายของแกละไอ้ปิง พวกแกจะต้องตายอย่างหมา อ้อมใจ กระชากเสื้อตัวเองขาดกระจุย ขยี้ผมให้ยุ่งเหยิง หัวเราะอย่างมีชัย เห็นไหม แกล่อลวงและปลุกปล้ำทำไม่ดีไม่หลายกูป่นปี้ กูต้องป้องกันเกียรติยศ ช้าๆ จะดับไฟปิดประตูตีแมว ยังอ่อนนัก อ้อมใจ สปริงตัวออกผลเก้าอี้ จ้องปืนอยู่ในระดับอก ต่างตกตะลึงไปตามๆกัน น่านอ้าปากขัง มองดูยมถามด้วยสายตา ว่าทำไมชะล่าใจให้หล่อนฉายปืน ก็พบกับขิวยักษ์แผลบๆจึงคอยระวังอาองค์ ทั้งๆที่นึกบันปืนในมือของอ้อมใจ มันจะระเบิดปึงปังออกมาจนใจเต้นระทึก ในจังหวะไล่เลี่ยกันนั้น อาองค์ก็ลุกพรวดขึ้นกระชากเสื้อตัวเองตามอย่างหนองสาว พร้อมกระชากปืนจากที่ซ่อน ทว่า พอปืนหลุดติดมือออกมา น่านที่ระวังอยู่แล้ว ถลันเข้าฟันฉับที่ข้อมือเต็มแรง ปืนล่วงลงสู่ผืน เขาใช้เท้าเขี่ยกระเด็น และรีบยึดไว้ อ้อมใจ เหนี่ยวไกดังแซกแซก กระสุนไม่ระเบิดก็สะดุ้ง ตาเหลือกลาน ส่วนอาองค์กุมมือคลางออกมาด้วยความเจ็บปวด อ่อนนัก ยมหัวเราะ ควักกระสุนออกจากเป๋ากางเกง เข้าห้องน้ำ ทำไมไม่นำติดตัวไปด้วย ไอ้ผมเป็นคนไม่ประมาท คาดอะไรไม่ค่อยผิด ก็เลยเอาลูกออกเสีย แก อ้อมใจพูดอย่างแขนเคือง มองดูประตูที่ลงกลอนแน่นหนา ด้วยท่าทางประวันพลั่นพลึง แกทำฉันเจ็บแสบนัก แต่แกจะต้องตาย พวกกูไม่ปล่อยให้แกลอยชายไปได้หรอก ข้อนั้นช่างเถอะ ว่าแต่ว่า ไอ้ปิง คุมคุณอ้อมใจไหว ไอ้บังคุมคุณอาองค์ให้ดี ใครขัดขืนไอ้ยมจะใช้อำนาจ ยมพูดพลางหัวเราะ กระตุกปืนจากซอกเอวมาควงเล่น มองดูคนนั้นทีคนนี้ที ด้วยดวงตาดุกล้าว ปากเหม็มเป็นเส้นตรง เขาเอ่ยเสียงต่ำๆ ทว่าแฝงความฉีบขาดจริงจังว่า ทุกคนฟัง ที่นี่เป็นที่พักคนเดินทาง ผู้หญิงที่อยู่ในห้องกับผู้ชายโดยไม่ได้เกี่ยวพันกันฉันสามีภรรยา คนอื่นโดยเฉพาะตำรวจต้องเข้าใจว่า เป็นผู้หญิงพันอย่างบ้า ทุย กูไม่เป็นสัตว์นรกกูไม่ใช่แกคอยดู อย่าเอะอะ ใครขืนเอะอะจะบอกตำรวจว่าลูกสาวพ่อเลี้ยงเป็นพันอย่างนั้นจริงๆ เมื่อถึงตำรวจก็ถึงหนังสือพิมพ์ ลือไปทั่วไทยแลนด์เลย ไม่เชื่อก็ลองดู ไอ้ยมไม่ทำจริงแล้วก็ไม่ใช่ลูกคน อ้อมใจ มองดูอาองค์ จะโผล่เข้าไปหา ปิงยึดแขนไหวในทำนองเดียวกัน บังบาปีก็คุมอาอมแจ เพราะตาสว่าง และเข้าใจอะไรได้ทะลุปลุกปลง เรายังมีไพ่ใบเหนือกว่านั้นอีกยมยางแดง ยิ้มเหี้ยมเกรียม ถ้าขืนเอะอะและพยายามจะหนีออกจากห้องนี้ เราจะยิงทันที และเปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเรื่องเก่าๆที่พ่อเลี้ยงใช้ให้เราทำงานทราบโดยตลอด และจะบอกว่าผู้หญิงสองคนนี้ถูกใช้ให้มาเพื่อฆ่าปิดปากเราสี่คน ถ้าไอ้ยมไม่พูดจริงขอให้เกิดเป็นลิง500 ชาติ ทุกคนตกตะลึง บรรดาสหายชาวเกลือต่างนึกไม่ถึงว่าไอ้ยมยางแดง จะกำหนดแผนการเพื่อบังคับสองหญิงสาว มิให้พยศ ได้ลึกซึ้งถึงเพียงนั้น จึงมองสบตากันเป็นเชิงถาม ว่าใครร่วมหลู่บ้าง ก็ได้รับการปฏิเสธด้วยการส่ายหน้า คุณอาองค์กับคุณอ้อมใจคงเข้าใจดีแล้วใช่ไหมที่ผมพูดนี่นะ ฉะนั้นอย่าพยายามขัดขืน และอย่าพยายามออกไปจากห้องนี้ ตายแล้วก็ถูกเปิดโปงไม่มีเหลือ ไส้กี่ขดกี่ขดจะสาวออกมาให้หมด เขาจะไปปิดไฟที่สาดสว่างกลางห้อง พอเอื้อมมือ สองสาวก็หลองขึ้นเกือบพร้อมกัน อย่านะอย่าเล่นบ้าๆอย่างนั้น นายยมอย่า ไฟดับมืด แสงสว่างจากนอกชาน ผ่านเข้ามาอย่างสลัวลาง ที่นี่เป็นแดนสวรรค์ ผมกับไอ้น่านตกลงกันแล้วว่าจะขอทองเหล้า ส่วนเตียงนั่นเชิญพักผ่อนตามสบาย ไอ้ปิงกับคุณอ้อมใจเตียงหนึ่ง อีกเตียงหนึ่งไอ้วังกับคุณอาองค์ ใครเอะอะ ผมจะตะโกนบอกตำรวจ ในความมืด ได้ยินแต่เสียงดิ้นรน เสียงต่อสู้ และเสียงด่าอย่างหยาบคาย ทว่า มันแผ่วเบาเต็มที ชั่วครู่ใหญ่ๆผ่านไป เสียงเทเหล้าเสียงแก้วกระทบกัน และเสียงพึมพำของสองเกลอ แล้วหัวเราะกันคิกคัก ไม่มีใครทราบ ว่าอำนาจปืนของยมยางแดง หรือฤทธิ์เหล้า หรือฤทธิ์ดำกฤษณา ที่ทำให้อะไรทั้งหลายแลภายในห้องนั้น ช่างเงียบเชียบ ได้ยินแต่เสียงลมสั่นใบไม้หลังโรงแรม สลับกับเสียงรองเท้ากระทบผืนแผ่วเบา อยู่ยังชั้นล่าง กูชักหลอน ออกไปสูดอากาศข้างนอกสักพักเป็นยังไง ยมยางแดงหาลือเบาๆดีเหมือนกัน อยู่ในนี้ไม่ไหวไม่สบายใจเลย กินเหล้าหมดอร่อย อิจฉาไอ้ปิงกับไอ้บัง ก็ไม่เชิง แต่เล่นแบบนี้ไม่ไหว หลอน ยมยางแดงหัวเราะชอบใจ ดูเขาไม่ทุกหลอนเอาเสียเลย ไปกันเถอะ ไปตากลมให้หายหลอน ปะเหมาะ อาจเจออะไรดีๆ จะยกให้หรอก แถวนี้ชุ่มเหมือนกัน เขาพูดกลั้วหัวเราะ ประตูเปิดแง้มออก สองสหายก้าวพ้นออกมาสู่แสงสว่าง ตาพลาดชั่วขณะ พอขุนกระแสงไฟ กวาดมองไปทั่วๆ พบร่างร่างหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่เกือบกลางห้องโถง จากแสงไฟ มองเห็นรอยเลือดเริ่มจะนองผืน เอ๊ะ ใครเป็นอะไร เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงอะไรหล่นดังโครม คงจะเป็นไอ้หมอนี่แหละ ไม่ล้มก็ถูกเพ่นกระบาลแง่ๆไปดูกันเถอะ ในเงามืด ที่แสงสว่างสาดเข้าไปไม่ถึงนั่นเอง มีดวงตานับสิบคู่ จ้องเขม็งลุกโลด ด้วยเปลวพยาบาทมาดหลาย ถ้ายมยางแดงกับน่านนามเมืองมีตาทิพย์ สามารถมองฝ่าทะลุไปที่มุมสีดำสนิทนั้นได้ จะต้องสะดุ้งผวา เพราะว่าณที่นั้น เหล่าสมุนของพูดหลาย ที่สะกดรอยตามชาติเจ้าพญามาอย่างกระชั้นชิด ได้สมทบกับพวกของมัน เตรียมพร้อมอยู่ทุกขณะที่จะจู่โจมออกมาโฉบฉีกชีวิต ไม่เฉพาะเขาสองคน แต่ทั้งหมดทุกคน ตามคำสั่งของพูดหลาย ผู้ทุ่มเทความพยายามทั้งหมด เพื่อกำจัดเสี้ยนหนามให้สิ้นซาก แน่ละ ถ้าพวกพูดหลายทราบว่า อะไรได้เกิดขึ้นกับนายผู้หญิงของมัน ความเหี้ยมเกรียมและเหี้ยมโหด จะโหมหือขึ้นปานกัน หรือยิ่งกว่าหมาป่าฉีกเหนือสมัน ฮะ นั่นไอ้ฮา ไอ้ชาติเจ้าพญานิบา ยมยางแดงหลองขึ้น พรวดเข้าไปพร้อมกับน่านนามเมือง โดยไม่มีการระมัดระวังตัวแม้แต่น้อย จบตอนที่ 6 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณได้หลายครับ